สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบบ้านสวนที่ Pnew'Plant ของเราอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ย้ายกล้องมาให้ดูชัดๆกันนะคะ ดอกผักติ้วผลผักติ้วเป็นยังไงนะคะ ดอกผักติ้วต้องรอดูประมาณเดือน พฤศจิกาธันวานะคะหน้าหนาว เขาจะเริ่มมีดอก แต่ช่วงนี้ หลังจากที่เขาออกดอกเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะเราก็ได้เมล็ดมาแล้วนะคะ เมล็ดของผักติ้วนะคะ จะมีลักษณะเป็น ผลเล็กๆนะคะ ให้ดูกันชัดๆนะคะ นี่ค่ะผลของเขา การขยายพันธุ์ของเขานอกจากวิธีเพาะเมล็ดแล้วก็จะมีการตอนกิ่ง แล้วก็สับรากนะคะ ต้นไหนที่มีรากไปยาวๆนะคะ จะมีกิ่งงอกขึ้นมาจากรากเขานะคะ เราก็สามารถสับ กิ่งที่งอกจากรากนะคะจากแขนงเขา ที่มีรากอยู่แล้วเราก็ขุดสับออกไปนะคะก็จะไปปลูก ก็จะเป็นสามารถขยายพันธุ์ได้นะคะ เมล็ดผักติ้วนี้เรามีจำหน่ายนะคะใครสนใจก็ติดต่อหลังไมค์ทักเฟซทักไลน์มาได้นะคะที่เราลง ลิงก์เฟซบุ๊กของเรานะคะไว้ใต้ลิงก์ใต้โพสต์ แล้วก็ให้ท่านไปดูแล้วก็เข้าไปทักทายได้นะคะ มีไม่เยอะนะคะเพราะว่า เนื่องจากต้นเขาสูงนะคะ ลำต้นเขาสูง เราจะเก็บได้เฉพาะที่อยู่ข้างล่างที่เราไปถึงนะคะ ก็จะโน้มกิ่งลงมาเก็บได้แล้วไอ้ที่อยู่สูงๆก็ อาจจะปีนขึ้นไปเก็บได้มั่งไม่ได้มั่งนะคะก็มีจำนวนจำกัดนะคะเพราะที่สวนต้นใหญ่ๆที่สามารถออกดอกและออกผลได้ก็มีไม่กี่ต้นเองนะคะตอนนี้